ทุกคนค่ะหลังจากที่เราแบบไปดำน้ำกันมาสักพักเหนื่อยมากขึ้นมาบนเรือคือ ชื่นใจสุด
เวอร์เวอร์เวอร์
หิว ที่รักไม่หิวเหรอเธอไม่ได้ไปดำกับเขาเธอก็ไม่หิวดิ
หิวดิ
หิวมากดูปอเปี๊ยะปะ
ไม่ใช่
ปอเปี๊ยะทอด
ทองหยิบทองหยอด
เธอมันคือสวรรค์มากแล้วก็แบบฉันแบบเหนื่อยๆมาแล้วก็แบบ
โกหก
ขึ้นมาบนเรือแล้วแบบอาหารแบบพร้อมมากเธอ
ไม่เชื่อหรอก
เกาะกูดต้องมาอุ้ยข้าวผัด นิวหิวข้าวไหม หิว พ่อน หิวข้าวไหม ทุกคนคือหิวกันหมดเธอแล้วแบบฝนเริ่มปอยอ่ะอากาศดีเวอร์ ดู โอ้โห
โอ้
กินข้าวกันค่ะมาทุกคนมา
คาร์ดิโอ
ทุกคนมา
สับตั้งแต่ตรงนู้นอ่ะ
ช่ำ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 
อืม
หิวข้าวปะที่รัก หิวไหม
เปิดรูปนั้นแล้วหิวเลย
กินข้าวกันค่ะ